สเต็ปยก 7 มาอีก 1 คันค่ะ ในรุ่นของสปอร์ตขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 159,000 บาทนะคะ สเต็ปยก 7 แบบนี้หล่อมากเท่มากแล้วก็สูงมากๆเลยนะคะ คันนี้เซลล์สูง 165 นะคะ รถคันนี้ถูกยกขึ้นไปอีก 7 นิ้ว เรียกได้ว่าหล่อมากจริงๆนะคะคันนี้เนาะอย่าพลาดที่จะชมคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถสีขาวคันนี้ก่อนนะคะ ในรุ่นของสปอร์ตขับเคลื่อน 4 ล้อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สเต็ปยก 7 มา ด้านบนค่ะ สกู๊ปฝากระโปรงทรงฟิต ทรงเต็มบานแบบนี้นะคะทำเป็นแบบสี two-tone ให้เลย สีขาวตัดสีดำด้านนะคะ แล้วก็เล่นสเต็ปของตัวบอดี้ของสกู๊ปฝากระโปรงด้านบนเป็นขั้นแบบนี้นะคะ ใช้ระบายอากาศได้อย่างดีเลย แล้วก็มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าหล่อเหมือนเดิมนะคะ FORD Ford ภาษาอังกฤษใส่ไฟ LED สีส้มให้เรียบร้อยเลยนะคะ ครอบไฟหน้าถูกใส่มาแล้ว แล้วก็รวมถึง คันนี้จะขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือตัวกันชนหน้าเหล็กของ Hammer นี่เลย หล่อมากเท่มากนะคะสำหรับตัวกันชนหน้าที่เป็นของ Hammer รุ่น King Series มีห่วงแดงให้สามารถลากได้ถึง 3.5 ตันเลยนะคะ แล้วก็เหล็กของเขาหนามากมีไฟ double light ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ คันนี้ค่ะที่เกริ่นในต้นคลิปนะคะว่าสเต็ปยก 7 แบบนี้นะคะ เปลี่ยนโช้คเป็นโช้คของ Profender ปรับให้ 8 ระดับเลย แล้วก็ใส่ตัว ปีกนกของ Profender ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อคอมาขึ้นไป 7 นิ้วนะคะ ใส่รองก้อน ใส่กันโคลงของ Profender ให้ทั้งหมดเรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้หล่อจริงๆนะคะ ใครพลาดชมคลิปนี้ไม่ได้แล้วก็รวมถึงตัวแม็กยางอันนี้นะคะ ยัดยาง 22 ใส่เข้าไปเลยนะคะ ยางของ Cosmic AT เนาะเป็นยาง 35คูณ 12.5 R 22 แล้วก็รวมถึงตัวแม็กลายหล่อๆแบบนี้นะคะ ใส่ลึก 44 ให้เลยเนาะยกให้ 7 นิ้ว เช่นเคยนะคะอ่ะล้นออกมาจากนอกตัวรถนิดหน่อยนะคะ ในแนวของออฟโรดในสไตล์ที่ลูกค้าต้องการแบบนี้นั่นเองเนาะแล้วก็ซุ้มล้อใส่เข้ามาเพื่อให้ด้านข้างดู มีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ลายกราฟิกเห็นไหมอันนี้เป็นลายที่ลูกค้าเลือกเองทั้งหมดนะคะ จากแก้มด้านหน้าประตูหน้าประตูหลัง แล้วก็รวมถึงด้านท้ายแบบนี้อ่ะเป็นลายล้อลายขีดลายดาวแบบนี้ อันนี้ลูกค้าเลือกเองทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็ขาดไม่ได้ค่ะ บันไดข้างของ Hammer รุ่น Shadow Series ใส่ให้ ในรุ่นของสปอร์ตนะมันจะมาเป็นรุ่นที่เป็นบันไดข้างธรรมดาเนาะอันนี้เราอัพให้ใหม่ทั้งหมดนะคะอ่ะสูงมากคันนี้นะคะ แล้วก็หล่อเท่ลงตัวมากๆนะคะ เป็นในสไตล์ที่ลูกค้าต้องการเลยเนาะสำหรับตัวบอดี้รถสเต็ปยก 7 แบบนี้นะคะ เบ้ากันรอยฟิล์มกันสาดราวหลังคา ไม่ได้ใส่นะคะคันนี้จะติด rack หลังคา เข้าไปกับตัว body รถเลยนะคะเข้าไปกับตัว body รถเลยนะอ่ะ นี่เลยนะคะแล้วก็ รถคันนี้ค่ะมันถูกยก7นิ้วขึ้นมานะคะ ตัว rack หลังคาตัวนี้ตัว solar roof ฐานหลังคาของ Hamer รุ่นนี้ค่ะมันใช้งานได้จริงรับน้ำหนักได้จริงแล้วก็ตัวรีโมทใช้เล่นสเต็ปไฟได้นะคะเปิดไฟบาร์ได้แล้วก็เปิดไฟ LED ได้ด้วยเช่นกันนะคะอ่ะสูงมากคันนี้นะคะแล้วก็ หล่อมากเนาะด้านหลังบ้าง ด้านหลังก็ไม่ทิ้งความหล่อเหมือนกันค่ะใน sport bar ปกติจะไม่มี sport bar ให้อันนี้ใส่ sport bar ของ Hamer ที่เป็นแขนคู่แบบนี้เลยแล้วก็จะมีเน้นเล่นไฟที่เป็นสีแดงอันนี้เป็นไฟ LED นะคะเวลาเราเปิดประตูหรือว่าเราปลดล็อกรถตัวนี้มันก็จะแดงขึ้นมาก็จะทำให้ตัว sport bar เนี่ยดูหล่อแล้วก็ดู smart มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะตัวไฟเบรกดวงที่3ถูกใส่มาให้แล้วนะคะจะได้เห็นรถเราชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้นะคะนั่นก็คือตัวครอบฝาท้ายที่เป็นฟอร์ดใหญ่พื้น ดำด้านเห็นไหมคะแล้วก็ตัดด้วยตัวฟอร์ดภาษาอังกฤษที่เป็น3มิติแบบนี้ที่เป็นสีดำตัดสีขาวนั่นเองแล้วก็ที่ค่ะขาดไม่ได้เลย ตัวกันชนท้ายเหล็กของ Hamer นะคะรุ่น MX 204 ใส่ห่วงโอเมก้าให้ลูกค้าสามารถเพิ่มเติมในส่วนของวินลากได้นะคะหรือจะเป็นปากนกแก้วอันนี้ก็สามารถเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันอ่ะเดี๋ยวดูด้านล่างนิดนึงค่ะ ด้านล่างในส่วนของชุดยกนะคะเราต่อรองก้อนขึ้นไป7นิ้วเห็นไหมคะตรงนี้จะเป็นตัวรองก้อนใส่โช้คที่ปรับ8ระดับนะคะเป็น sub tank ที่8ระดับได้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าอยากจะปรับความหนึบความแน่นเท่าไหร่นะคะลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยเพราะว่ามันปรับได้8ระดับเลยเป็นไงบ้างคันนี้ถูกอกถูกใจลูกค้าหรือเปล่านะคะอยากได้แบบสเต็ปคันนี้นะคะสเต็ปยก7หล่อมากมากจริงๆนะคะอยากได้แบบคันนี้ก็โทรเข้ามาหาแอมได้เลยนะ0642964964 นะโทรมาคุยกันได้โทรมาปรึกษากันได้นะคะว่าอยากได้แบบคันนี้นะคะอยากได้ในรถของรุ่นสปอร์ตหรือจะใช้ในรุ่นอะไรที่ลูกค้าต้องการนะคะ Wildtrak ได้นะคะรุ่นของ Stormtrak ได้นะคะแล้วก็สปอร์ตแล้วก็XLS อะไรเงี้ยค่ะเราสามารถ modify แล้วก็ทำให้ลูกค้าได้ทั้งหมดเลยเนาะวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะรถคันนี้สปอร์ตค่ะขับเคลื่อน4ล้อราคา1059นะคะแล้วก็มาพร้อมกับชุดยก7นิ้วนะคะยัดใส่ล้อ22นิ้วออฟเซ็ตลบ44แบบนี้ใส่ sub tank ต่อคอมาให้นะคะโทรเข้ามา คุยกันได้เลยเดี๋ยววันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook แอมด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ออกไปให้แอมด้วยนะเดี๋ยววันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ลืมพูด